สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะ ในวันนี้เราก็จะมาทำการถอนเงินจากในของ TikTok นะครับเข้าอ่า TrueMoney Wallet แล้วก็ทำการเติมเงินมือถือนะ ดูว่ามันจะสามารถทำการถอนได้ สอง ช่องทางในวันเดียวเลยไหมก็คือจะถอน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เข้าเบอร์โทรมือถือเนาะแล้วก็จะถอนอีก ห้าร้อย บาทเข้าในของ TrueMoney Wallet ไม่ทราบว่ามันแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะถอนได้ สองครั้งหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวลองถอนดูนะครับ แต่เรามาดูนะกันในของกิจกรรมนี้ดูว่า มันยังอยู่ ถึงปีหน้าไหม เนาะปีหน้าเดือนหน้าไหมนะครับ ก็คือปีหน้านั่นแหละ หรือมันจะหมดในของเดือนนี้เลย หรือว่าปีนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวของกิจกรรมนี้ ผมลองเช็คดูแล้วในของกิจกรรมที่ทางTikTok กับการเชิญเพื่อนต่างๆ แล้วก็ได้รับเงินเนาะ ผมก็ดูแล้วนะครับ มันก็ไม่มีการแจ้งเตือนใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนครั้ง เก่าหรือว่าเมื่อก่อนนะครับ ก็คือหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง เป็นการแจ้งเตือนนะครับว่า ยังสามารถได้ในของกิจกรรม รับเงินอยู่จาก ของการเชิญเพื่อนต่างๆนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนแล้ว เมื่อกี้ก็หาเจอแล้วนะฮะแต่ว่า หายไปอีกแล้ว อ่ะตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเห็นไหม TikTok เนี่ยแจกรางวัลไม่หยุดรีบมาเล่นกันเลยนะเชิญเพื่อนดาวน์โหลด TikTok นะครับ ก็คือเชิญเพื่อนคนที่ยังไม่เคยโหลดเนาะก็มาโหลดในของแอป TikTok นี่ก็ทำการใส่รหัสเชิญต่างๆ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญ และคนเชิญก็จะได้รับเงินจากใส่รหัสเชิญนะครับ แต่ในของกิจกรรมนี้เขายังไม่มีประกาศมานะว่าจะหมดวันไหน แต่ผมขอแนะนำนะครับ ให้ทุกคน ที่มีเงินอยู่ในของ TikTok ในของกิจกรรมเชิญเพื่อนนี้ก็ให้รีบถอนเงินก่อนสิ้นปี หรือคือถอนเงินให้หมด ภายในเดือนนี้นะครับ ไม่แน่เดือนหน้ากิจกรรมนี้อาจจะหมดแล้วก็ได้นะ เพราะ เป็นครั้งที่สองแล้วนะของกิจกรรมที่เขาแจกเงินจากการเชิญเพื่อนนะครับ ครั้งแรกนะของ ที่เขาแจกก็จะเป็นของปีที่แล้วที่เขาแจกเงิน จากการเชิญเพื่อนตรงนี้ก็ ช่วงปลายปีก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็พอสิ้นปีกิจกรรมนี้ก็หมดไปนะ แต่อันนี้เขายังไม่ได้แจ้งมานะ ก็ให้ทุกคนทำการถอนเงินก่อนที่ อาจจะถึงเดือนหน้าหรือว่าปีหน้าละกันเนาะ เพื่อที่เราจะได้รับเงินนะครับ แต่ถ้าเราลืมถอนเงินนะครับ แล้วกิจกรรมนี้มันหายไปมันหมดไป เราก็จะไม่ได้รับเงินนะ ซึ่งเงินของเรามันก็จะหายไปเลยนะครับ มันก็จะหายไปเลย เราก็จะไม่ได้เงินอะไรเลยนะครับ แต่ถ้ามันกลับมาอีกครั้งนึง เราก็ทำใหม่นะครับ ก็ ใครที่มีเงินก็ถอนเลยละกัน ไม่จำเป็นต้องรอนะครับ โอเค วันนี้ผมก็เลยจะมาทำการถอนเงินเนาะ ก็กดไปเลยนะครับ กดเข้าไปตรงจำนวนเหรียญของเรานะ จำนวนเหรียญนะฮะ อย่างแรกเดี๋ยวผมไปทำการเติมเงินเข้าเบอร์มือถือกันก่อน เพราะจะต้องใช้เป็นค่าเน็ตด้วยนะ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนละ เน็ตก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็กดไปที่เติมเงินมือถือแล้วนะสำหรับใครที่จะเติมเงินมือถือก็เติมได้นะ ก็จะมีในของ สี่ค่ายนะครับ มีทั้ง เอ เอส นะครับ TrueMove ดี แท็ก และ SIMMY นั่นเอง ก็สามารถทำการกดเติมเงินได้เลย จะมีจำนวนในการเติมก็อยู่ที่ขั้นต่ำ สิบ บาท สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ก็จะมาทำการถอน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และถ้าเราจะทำการเติมตรงนี้ก็จะเป็นช่องในการใส่เบอร์โทรของเรา ว่าของเราเป็นเบอร์โทรอะไรนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเครือข่ายนะว่าเราเติมเงินเครือข่ายอะไร เอ เอส SIMMY ดี แท็ก หรือว่า SIM to Move ก็ให้เราทำการเลือกเลยได้เลยนะครับ ว่าเราจะเติมเครือเครือข่ายไหน ก็ทำการใส่เบอร์เสร็จแล้วก็ทำการกดไปตรงที่จำนวนเงินที่เราจะทำการเติมผมเติมในของ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในของ เอ เอส ก็ทำการกด confirm จากข้างล่างได้เลย ก็ลองดูนะว่าอืมจะได้รับเงินไหม ซึ่งผมเติมเงินเข้าเบอร์เติมเงินเข้าเบอร์มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูแล้วกัน ถ้าเข้าไม่เข้ายังไง เราดูได้เลย ก็รอรอปอกรอก่อนรอก่อน สิบห้าวินะ โทษทีลิ้มพันลิ้มพัน นี่ก็เสร็จไปแล้วนะ รอไปแล้วนะครับ สิบห้าวิก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเงินยังไม่เข้า เดี๋ยวรอสักประมาณแป๊บหนึ่งนะว่ามันจะเข้าไหม ถ้าไม่เข้าก็อุ้ยอดได้เงินเลยนะฮะ <laughs> ก็มีคนถอนไม่ได้เหมือนกันนะ เออ กดกลับดูก่อนดิ อืม ตอนนี้เหลืออยู่ห้าร้อยนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเช็คเงินก่อนในของมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูกัน ตอนนี้เงินก็เข้าแล้วนะ แต่ว่าข้อความ อ่า เอส เอส เขายังไม่ส่งมานะครับ ก็จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ คือก็ไม่ค่อยชัดนะฮะ อ่า ต้นขอโทษครับนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเห็นไหม ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ก็ทุกคนเห็นเนาะ ก็เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวรอดูในของข้อความ เอส เอ็ม เอฟ อีกทีหนึ่งละกัน เพื่อความชัวร์เนาะ นี่ครับทุกคนฮะ ข้อความเข้าแล้วเห็นไหม นี่เลยคุณได้เติมเงินนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยอดเงินคงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่กดเข้าไปดู นี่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 เห็นไหม เติมเงินนะเห็นไหม ก็ผมเพิ่งเติมไปเมื่อกี้เห็นปะเออ นี่เลยได้รับเงินละ เวลานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะที่ผมได้รับเงินนะ แล้วทุกคนมาดูตรงนี้กัน ตรงนี้คือเวลาเท่าไหร่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีอ่ะ ก็ถือว่ามันจ่ายเงินยังจ่ายเงินดีแล้วก็ยังจ่ายเงินไวเหมือนเดิมนะ ใครที่สนใจนะครับก็ ทำกันได้ ใครที่ยังไม่เคยโหลดนะ แล้วก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ ต้องขอย้ำว่าไม่เคยโหลดไม่เคยเล่น และอายุต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ถึงจะสามารถทำการเล่นกิจกรรมเชิญเพื่อนนี้ได้นะครับ ส่วนขั้นตอนต่างๆ ผมก็ทำคลิปเอาไว้ให้แล้ว ก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูกันได้เลย การเชิญเพื่อนต่างๆ มีปัญหาถอนเงินต่างๆ ก็สามารถไปดูได้ แล้วก็วิธีในการแจ้งต่างๆเนาะ จะไปทางแอดมินในของ TikTok นะครับ โอเค ต่อไปเรามาทำการถอนเงินในของ ห้าร้อย บาทเข้าในของ TrueMoney Wallet กันว่า ยังสามารถถอนได้อยู่ไหม เพราะว่าเขา ให้เราถอนได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ งั้นงั้นวันนี้ผมลองถอน อ่าข้างบนอีกรอบหนึ่งก็คือถอนเงินเข้าในของ TrueMoney Wallet นะ กดเติมเงินนะครับ กดเติมเงิน แล้วก็กดเข้าไปนะ ตรงนี้ผมมีคลิปอธิบายไว้แล้วว่าเราสามารถทำการเติมเงินเข้าในของธนาคาร พร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับ ก็ให้เราเลือกเลยละกัน การผูกเบอร์ก็ง่ายๆ ไม่ยากหรอก ใครไม่เข้าใจก็ไปดู คลิป ผมได้นะ ผมทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ กดถอนเงิน ตอนนี้กันเลยนะครับ แล้วก็ ยืนยันการถอนนะ เบอร์ TrueMoney ของเรา แล้วก็เงินนะครับ ยืนยันเพื่อถอนเงินนะครับจำนวน ห้าร้อย บาท อ่ากำลังถอนเงินก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วรอภายใน หนึ่งถึงสาม วัน ดูว่าเงินเข้าหรือยังเข้าแล้วเห็นไหมไวมากครับ ก็แสดงว่า เราสามารถทำการเติมเงินเบอร์มือถือและทั้งถอนเข้าในของธนาคารพร้อมเพย์ หรือจะเป็นของ TrueMoney Wallet ก็ได้อ่าแต่ว่าได้แค่ครั้งเดียวนะครับ นี่ก็ถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็กดกลับได้เลยนะ ก็เติมเงินมือถือได้หนึ่งครั้ง ถอนเข้าในของธนาคาร TrueMoney Wallet พร้อมเพย์ต่างๆ ก็ถอนได้หนึ่งครั้ง รวมๆแล้วสองครั้งประมาณนั้นเลยนะครับ ที่ผมถอนให้ทุกคนดูเนาะ โอเค วันนี้ผมก็มาทำการถอนเงินจากในของ TikTok หมดบัญชีของผมแล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยละกัน ถึงจะยังไม่ถึงแต่ก็สวัสดีเอาไว้ก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ยอดเงินของผมก็เหลือศูนย์บาทแล้วนะ ผมหาเงินจากการเชิญเพื่อนใน TikTok นี้นะครับ ก็รายได้สูงสุดของผมก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า บาทนั่นเอง ก็มีการสร้างอาเปาแจกอาเปาต่างๆนะ ใครที่ติดตามช่องผมมาผมก็จะมีการแจกอาเปาต่างๆเนาะ แต่ในของคลิปนี้แจกไม่แจกเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังละกันนะครับ เพราะว่าผมแจกผมก็จะไม่ค่อยบอกนะว่าผมแจกครับ ถ้าผมแจกผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าใต้คลิป ประมาณนั้น โอเค วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้เลยละกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้า ผมก็อาจจะช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไว้ปีหน้าก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาลงคลิปบ่อยๆกันแล้วหาเงินจากแอปใหม่ๆกันนะครับ ก็แอปใหม่มาแล้วเนาะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยละกัน วันในของ TikTok นี้ปีหน้ายังอยู่ไหมในของกิจการในการเชิญเพื่อน หรือว่าอยู่กันถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย